ตอนนี้ข่าวการเมืองค่อนข้างสนุกมีสีสันมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ว่าช่องนี้เราไม่ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนะคะ แต่ว่าบางครั้งการเมืองมันก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องกีฬาค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับงบประมาณที่รัฐบาลอนุมัติแล้วค่ะสำหรับการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพ ลงทุนประมาณ หนึ่งพัน ล้านจะได้กลับคืนมาประมาณ แปดพัน ล้าน มันจะเกิดขึ้นจริงๆได้ไหม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจเล็กเด็กชุมพรค่ะหายตอนนี้เจเล็กเริ่มมีชื่อเสียงแล้วนะคะ เริ่มดังแล้วนะเมื่อเช้าไปตลาดนัดค่ะ มีคนเข้ามาถามว่านั่นนั่นนี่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 ช่องของเจเล็กหรือเปล่านะ ได้ยินเสียงเจ้ยเจ้าเจ้ยเจ้าคุ้นคุ้นเสียงนะ <laughs> แล้วเขาก็ไม่ค่อยเชื่อกันนะคะ บางคนเขาบอกว่า เอ๊ะใช่เหรอ เป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าอยู่บ้านมันไม่พูดเลย ไม่มีใครแถวนี้คิดว่าเราพูดได้ค่ะ เขาคิดว่าเราเป็นใบ้นะ นี่ก็กลัวเหมือนกันนะคะ กลัวว่าจะเข้าถึงหูผู้ว่า แล้วผู้ว่าเชิญไปนี่ โอ้ เป็นข่าวเป็นคราวใหญ่โตนั่น แล้วทีนี้ค่ะ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ เราหมายมั่นปั้นมือมากเลยว่าเราจะไปเชียร์ถึงสนาม และตอนนี้เราสร้างศัตรูแทบทุกวันน่ะ แล้วเราก็จะกล้าไปเออในสนามมันถ้าไปมันอาจจะโดน โดน โดนอะไรสักอย่างแหละ แม้ก่อนหน้านี้หลายคนลุ้นนะคะว่าการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพจะเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ประเทศไทยค่ะเลื่อนการจัดการแข่งขัน เอเชียนอินดอร์และมาเชียนอาร์ตเกมซึ่งว่าไปแล้วรายการนี้เป็นรายการที่ประเทศไทยเราก็เป็นเจ้าภาพมาแล้วหลายครั้งนะคะ คือมันเป็นรายการที่หลายๆประเทศก็ไม่ได้อยากเป็นเจ้าภาพน่ะ แล้วทีนี้พอไทยเลื่อนนะคะ ไม่ยอมจัดการแข่งขันเลื่อนไปสองครั้ง เขาก็เลยตัดสิทธิ์ค่ะ ให้ซาอุดิอาระเบียจัดนะคะ ในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งตอนนั้นก็มีข่าวว่าเรามีปัญหาทางด้านงบประมาณ มันก็เลยทำให้พอมีข่าวว่าประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก โอ้โห มันใช้เงินมากมายมหาศาล หลายคนก็รู้สึกหวาดหวั่นค่ะว่าการแข่งขันการเป็นเจ้าภาพ คนเดียวประเทศเดียวมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลยอ่ะแต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะมีการอนุมัติงบประมาณในการจัดการแข่งขันเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยเมื่อวานนี้ค่ะมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณ หนึ่ง พันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท เพื่อใช้ในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกของ เอฟ ไอ วี บี นะคะ เพื่อหวังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ โดยงบประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท คาดว่าจะมีการสร้างรายได้เกิดขึ้นประมาณ แปดพันสี่ร้อย ล้านบาทค่ะ โอ้ กำไรมากมายมหาศาลเลยนะนี่ คือก่อนหน้านี้หลายฝ่ายลุ้นค่ะว่าตราบใดที่รัฐบาลยังไม่เซ็นอนุมัติ อะไรๆมันก็ยังไม่แน่นอนนะคะ แม้ว่าจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับการจัดการแข่งขันออกมาเป็นระยะระยะก็ตามค่ะ คือก่อนหน้านี้เราค่อนข้างมั่นใจนะคะ ว่ายังไงซะประเทศไทยก็ไม่ทำให้ประชาชนผิดหวังหรอกค่ะ เกี่ยวกับการจัดการเป็นเจ้าภาพในรายการนี้น่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วประเทศไทยไม่ใช่เป็นประเทศที่สิ้นไร้ไม้ตอกหรือว่ายากจนข้นแค้นอะไรนักหนานะคะ เราอาจจะเป็นประเทศที่เรียกได้ว่าผ้าขี้ริ้วห่อทองก็ได้นะ แหมแม้ว่าเราจะเป็นประเทศเล็กๆค่ะ แต่ว่าเราก็มีทองคำสะสมซึ่งมีอยู่จริงนะคะ ซึ่งผิดกับบางประเทศค่ะ ซึ่งมีทองคำลวงโลกน่ะ <laughs> อันนี้เจ๊เล็กไม่ได้ไปเห็นด้วยตาตัวเองนะคะ ฟังข่าวเขาเมาเมากันมาน่ะ คือตอนนี้ไอ้ข่าวซุบซิบเมาเมานี่มันก็น่าสนุกนะ อย่างเช่นเรื่องของนักร้องผิวสีคนนึงน่ะ ที่เขามาว่าน้องลิซ่าเราเนี่ย แล้วทีนี้มันก็มีการโต้คารมกันระหว่าง ชาวโซเชียลของประเทศไทยกับแม่นักร้องสาวสวยคนนั้นน่ะ เขาก็มองว่าประเทศเราน่ะยังเป็นประเทศที่ล้าหลังอยู่มากนะ ยังใช้ส้วมหลุมอยู่ ยังไปตัดไม้ไผ่มาทำรองเท้าอยู่ ยังเดินตีนเปล่ากันอยู่ โอ้ย โซเชียลไทยก็ใช่ย่อยค่ะ บอกว่าประเทศเรานี่ใช้ที่ฉีดก้นนะ แหมเล่าเรื่องรัฐบาลอนุมัติงบประมาณการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกอยู่หมาดๆไปถึงเรื่องส้วมซะแล้ว คือความออกนอกเรื่องของเจเล็ก ถ้าเพื่อนๆที่ดูการไลฟ์สดก็จะรู้แล้วค่ะว่าเราหาเรื่องการนั่งดูวอลเลย์บอลเป็นเรื่องบังหน้าค่ะ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วเรามานั่งเมาท์มอยเรื่องสารพัดสารเพเลย เพราะฉะนั้นบางคนก็จะมาบอกว่าแหมคลิกเข้ามาฟังทีไรแล้วมีแต่น้ำไม่ค่อยมีเนื้อ ก็เนื้อมันจบแล้วอ่ะ ครม.อนุมัติ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้าน พูดไม่กี่วินาทีจบแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยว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 อ่านสาระให้ฟังค่ะ วันที่ สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายคารม พลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล ว่าครม.มีมติเห็นชอบอนุมัติงบประมาณค่าใช้จ่าย เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล เอฟ ไอ วี บี Women's Volleyball World Championship สองพันยี่สิบห้า วงเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ยี่สิบสี่จุดห้าศูนย์ ล้านบาท ตามที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเสนอ โดยมาจากเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ค่าบัตรเข้าชมและงบกลาง ซึ่งการอนุมัตินี้จะก่อให้เกิดการใช้จ่ายเรื่องรายได้จากผู้ชมทั่วโลก และคาดว่าจะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจที่จะได้รับจากการจัดการแข่งขันประมาณ แปดพันสี่ร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาททั้งนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย และสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้มีการหารือกับสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือว่า เอฟ ไอ วี บี เกี่ยวกับความพร้อมในการจัดการแข่งขันดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว โดยจะมีการจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึงวันที่ เจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในสี่จังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานคร จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดภูเก็ตแต่ว่าข่าวนี้บางคนเขาก็ไม่ยินดีนะคะ เขาบอกว่าแหมน่าจะเอาเงินตรงนี้ต้องประมาณพันกว่าล้านบาทน่ะ น่าจะไปทำประโยชน์อย่างอื่นที่มันเห็นผลมากกว่า คือทุกคนก็สามารถที่จะคิดเห็นแตกต่างกันได้ละค่ะ บางคนก็สนับสนุนเห็นชอบ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ดีอะ ตอนนี้ประเทศเราก็เศรษฐกิจไม่ดี คำว่าเศรษฐกิจไม่ดีนี่ฟังมาตั้งแต่เกิดนะคะ ตอนนี้ก็อายุแบบว่ายี่สิบกว่าๆแล้วอะ ก็รู้สึกว่าแหมเมื่อไหร่เศรษฐกิจดีอะ กระซิบบอกหน่อยสิ คือตั้งแต่จำความได้คำว่าแหมช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ก็ฟังมาโดยตลอด แต่เราคนบ้านๆไม่รู้หรอกค่ะ เศรษฐกิจดีเป็นยังไง ไม่ดีเป็นยังไง เอาเป็นว่าถ้าเรามีเงินเท่าไหร่เราบริหารจัดการรายรับรายจ่ายของเราให้มันพออยู่พอกินน่ะ มันก็ถือว่าโอเคแล้วน่ะ คือเงินประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทน่ะ ไม่ได้ถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่มากมายหรอกค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับงบประมาณทั้งหมดของแผ่นดินน่ะนะแล้วถ้าไปพูดถึงเรื่องความเสียหายต่างๆกับโครงการอิลุยฉุยแฉกอะไรต่างๆน่ะ มันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้เลยค่ะ อันนั้นยิ่งไม่เห็นเลย ยิ่งจับต้องไม่ได้เลยค่ะ โอ๊ย พูดมากเดี๋ยวเขาว่าพูดเรื่องการเมืองอีก แหมบางคนบอกว่าถ้าเข้าเรื่องการเมืองแล้วปิดคลิปทันที แหมแยกให้ออกนะคะ ระหว่างคำว่าเรื่องของบ้านเมืองกับเรื่องการเมืองเนี่ยเรื่องของบ้านเมืองเป็นเรื่องที่เราต้องรู้ค่ะ คือการจัดการแข่งขันมันจะคุ้มหรือไม่คุ้มไม่รู้ค่ะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราคิดแล้วว่าเราจะไปดูที่สนามไหนดี จะไปที่สนามไหนได้แล้วก็ต้องไปที่สนามกรุงเทพแหละ แต่คนอื่นไม่รู้นะคะ เลือกที่ชอบค่ะ แต่ว่าเราอยากไปดูนักกีฬาไทยแข่งอ่ะ แล้วทีมชาติไทยของเราแข่งที่สนามกรุงเทพนะคะและเพื่อนๆก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ค่ะ ว่าการจัดการแข่งขันครั้งนี้ประเทศไทยของเราจะเป็นเจ้าภาพ และเป็นเจ้าภาพได้ดีไหม งบประมาณที่เอาลงมาใช้จะสามารถก่อให้เกิดประโยชน์ ทำให้เม็ดเงินมันงอกเงยขึ้นมาได้ประมาณ แปดพัน ล้านบาทได้จริงไหม และการเลือกตั้งครั้งถัดไปเพื่อนๆจะเลือกพรรคการเมืองไหนดี <laughs> อันนี้ล้อเล่นค่ะล้อเล่นไม่ต้องตอบค่ะไม่ต้องตอบค่ะเดี๋ยวทะเลาะกันค่ะเราอันนี้ไม่คุยเรื่องการเมืองไฮ เมื่อวานซืนไปเลือกสธ เขาขอบคุณกันจังอ่ะเขาชนะการเลือกตั้งนั้นที่จริงแล้ว <laughs> ไม่ใช่ได้เลือกใครสักคนนึง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดเข้ามารับฟังรับชมแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจที่ให้ในคลิปเมื่อวานค่ะเจ๊เล็กบางวันก็อืมมีอาการไวทองนิดหน่อยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ